สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับรายการสอนตัดผมฟรีนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยวันนี้ช่างใหญ่จะมาออกแบบทรงผมนะครับเป็นทรงผู้ใหญ่นะลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
ซอยเอนเน็กค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ประนอมค่ะ
คุณไม่แคร์สื่อเลยเหรอคุณ
ป้าแจ๋วก็ได้
ป้าแจ๋วไม่แคร์สื่อเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
มาถึงก็ จวดจ้านกันเลย
พอเจออาจารย์แล้ว มีความสุขแล้ว
เหรอเห็นหน้าผมก็มีความสุขแล้วเหรอ คุณจะทิ้งความทุกข์ไปเลยใช่ไหม
ดูคุณไลฟ์แล้วก็หยุดเลยต้องดู
ต้องหยุดดูเลยใช่ไหม ของดีของดี
รู้สึกเป็นกันเองไง
ครับ
ช่างสบายสบาย
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับทรงทวิกกี้เป็นทรงที่พวกเราจะต้องอะไร เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะ ผมหน้าหูหลังหูเลย เดี๋ยวช่างใหญ่จะเปิดหู สักครึ่งหนึ่ง ง่ายๆเลยเนี่ย จับผมให้มันอยู่แล้วก็ตัดเลยไม่ต้องคิดเยอะ ชั้นที่สองลงมาเลย ยก45 องศาตัดเลยเนี่ย ตัดให้หมด ชั้นที่สามลากลงมาเลยเนี่ยตัด ข้างหน้าก็ ตัดประมาณสักต่ำกว่าคิ้วสักเซนหนึ่งก็ตัดเลยโชะ ลากลงมาเลยตัดเลย ผมจะส่งมันจะเด้งขึ้นไปอยู่แล้ว ตัดเลย มาดูด้านข้างแบ่งเป็นมุมฉากเลย มุมฉากลงนะ นี่สองฝั่ง เห็นไหมเนี่ยง่ายๆเลย ยกขึ้นมาเลยเนี่ย ตัดเลย ชั้นที่สอง ยกขึ้นเลย90 องศาเหมือนกัน ตัดเลยเนี่ย ชั้นที่สามเนี่ย ยกขึ้นเลยเนี่ย90 องศาตัดซิกแซกเห็นไหม ด้านหลังยกขึ้นเลย90 องศาเนี่ย ตัดเลยเนี่ย ชั้นที่สองเนี่ย ยกขึ้น90 องศาเหมือนกันตัด ชั้นที่สามยกขึ้น90แล้วตัด ลากไซเอาประมาณเท่าไหร่พอดีพอดีนะ
จ้ะ
ตัดไปเลย ยกขึ้นเลย เลย4 นิ้วก็ตัดทิ้ง แถวที่หนึ่งแถวที่สองเนี่ย แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้าก็ตัด แถวที่หกตัดไปเลย เห็นไหม ด้านล่างด้านล่าง ยกขึ้นแล้วตัดเลย มา ด้านข้างหวีละหวีลงมาเลยเนี่ย45 องศา ตัดพอดีเลยกลางหูเนี่ย มา ตัดไป มาดูด้านข้าง ยกขึ้นเลยเนี่ย90 องศา โน้มมาด้านข้างนิดหนึ่ง ชั้นที่สองก็ยกเข้าไป90 องศาแล้วตัด ตัด ลากมาเลย ด้านหลังก็ตัดเลย หวีลงมาแล้วก็ตัด แล้วก็ตัด แต่งเป็นรูปตัวยู นะ ชั้นที่หนึ่ง นิ้วคีบไว้ ตัดเลยซิกแซก ชั้นที่สองลากลงมาเลย45 องศาตัดเข้าใกล้ลาย ชั้นที่สามเหมือนกัน เชื่อมมาเลย ใช่ไหม45 องศา แล้วก็ตัด ก็ตัด ข้างหน้าหวีลงมาเลย ตัด หากรอบหน้าไง แล้วก็ตัด เนี่ย ดึงดูจรซ้ายขวาเท่ากัน เท่ากันแล้วก็ไปต่อเลย ตัดเลยซิกแซก เลย3 นิ้วก็ตัดเนี่ย ดึงมาข้างหน้าเลย ตัด ดึงมาข้างหน้าเลย ให้ผมมันเดินทางหน่อย ตัด แถวที่1แถวที่2เนี่ย แถวที่3เนี่ย แถวที่4นะ ดึงมาใช่ไหม ไม่ถึง5 นาที ผมอยากโสดมันตัดผมมันตัดง่ายนะแต่ต้องคำนวณนิดนึง คำนวณเผื่อ
เบื่อเหลือเกินทำไม่เสร็จแต่มันจะโอ้ยขยุกขยุเออ
มันจะฟู มันจะกระเซาะกระเซิง
เคยไปยืดทีไรก็ได้ไม่นานเนาะแล้วก็เบื่อไปนั่ง3-4 ชั่วโมง
เบื่อนะเบื่อยืดอีก
เออนะไปนั่งทีนานเลยล่ะ
เดี๋ยวลากลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ผมมันย้อนตัดทิ้ง เอาหวีดันขึ้นแล้วไถเลย แล้วลูกค้าได้ดูจาก YouTube หรือ Facebook มาครับเนี่ย
ดูในเฟซ
ในเฟซสนุกไหมในเฟซอ่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ดูในเฟซสนุกไหม
อ่านสนุกดิเห็นคุณมา2 วันแล้วเนี่ย
ตลกโปกฮา เพราะนานๆทีจะปรากฏตัวใน Facebook อ่ะ
<laughs> ก็คือเราก็ไม่ได้ดูแล้ว ยังไงอะเราก็พลอย ยังไงอะมัน เป็นกันเองอะ
ครับ
ไม่ต้องเกรง
ไม่ต้องเกรงใจใคร ลงมา ทีเราก็ตรวจเช็คนะตรวจเช็คว่า ไอ้ส่วนที่มันเหลือเนี่ยหน้าหูหลังหูเนี่ย หวีลากลงมาเลยนะ ยกขึ้นแล้วตัดซิกแซก ซิกแซกลกๆก็ตัดนิดนึง เก็บ ตัดทั้งหมด สไลด์ไปหน่อย หนาก็สไลด์ออก แปด scissor นิดนึงข้างบนผมบางนะ เราก็ตัดซอยอย่างเดียวไม่ต้องไปสไลด์บาง stroke cut stroke cut ชั้นที่สองมันหนาก็รีบซอยออกนิดนึง หนา มันหนา half scissor ออก สไลด์ half scissor สไลด์ออก เห็นความทุยไหมไปถึงลำลูกกาแล้วครับเลยซอย25ไปแล้วกม25ไปแล้วกม25ก็อยู่ที่ใกล้ๆกับประตูกรุงเทพนะครับ
ค่ะถึง25แล้วก็ไปถึงแอนเน็กไง
แอบ
ห่างกันกิโลนึงนั่นแหละ
ไปเที่ยวตลาดเซฟวันไหมเซฟวันโก
อ๋อไม่ได้ไปหลานเขาไปลูกไปกัน
สนุกไหม
ไม่ค่อยมีคนอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
มันเขาบอกมันเป็นอาหารซ้ำๆกัน
เบื่อนะ
น้ำก็น้ำเป็นแถว
เป็นร้านน้ำเยอะใช่ไหม
คนไม่ค่อยมีอ่ะ
เขา กลัวลูกค้าคอแห้งไงเราต้องมีน้ำเยอะๆหน่อย
<laughs> เห็นเด็กเข้าไปแล้วเขาก็ว่าไม่ค่อยอร่อยเขาว่าไม่กิน
ครับ ของวัยรุ่น
อืม
ก็สไลด์ออกนะครับกรีดออก กรีดออก
คนชอบเดินห้างแบบไปเรียน
ครับชอบดูเย็นๆใช่ไหมห้าง
พอไปเรียนหลานเรียนอยู่มกรุงเทพเขาก็แวะเลยฟิวเจอร์เขา
ครับ ครับก็ stroke cut
อืม
stroke cut สไลด์ให้มันบางนิดนึงมันหนาไปเลย สไลด์สไลด์สไลด์ มันงอนก็เก็บให้มันงอนๆออกนิดนึง ตัดออกสไลด์ออก ดึงดูจอนซ้ายขวาเท่ากันถือว่าใช้ได้ คุยมาดู เช็คดู ที่เราตัดอะไรตัดแนวขวางแล้วก็เช็คดู มันมีไหมไม่มีก็ข้าม ถ้ามันหนาก็พอยไปปลายนิดนึง ขาจะตายพยายามเดินบนเก้าอี้ พยายามเดินขยับนะ พอย พอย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  เทคนิคความทุยคือโค้งนิ้วด้วยนะ เห็นไหมช่างใหญ่โค้งนิ้วตามรูปศีรษะ ผมมันจะเกิดความทุยไหม ถอยๆมันบางหน่อยหนา ทิป สไลด์ ดิบ ดิบไว้ เย่ขอกระจกหน่อย เย่ ขอกระจกหยิบ กระจกพิเศษขอหน่อย ด้านหลังครับเห็นความทุยไหม
ค่ะ
อันนี้กระเป๋าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
จะได้ความทุยอย่างนี้3 เดือนเลยนะครับ
เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไร3 เดือนมาตัดใหม่
ครับ
รู้ที่แล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วนะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวหลงแล้วใช่ไหม
หาร้านถูกใจมานาน
ครับ ตอนผมจะใส่โฟมไดยกโคนให้นะ
ไม่กลัวแล้ว ค่ะ
เปข้างนี้ใช่ไหม
ก็
หรือจะเปข้างนี้
ไปทางนี้แต่ถ้าเสยขึ้นไปเป็นไงไหม
ข้างนี้นะ ก็ได้ครับ
มันจะอยู่ดีไหม
อยู่ครับอยู่ดีมีสุขครับ
เดี๋ยวจะได้ไปหาซื้อบ้างอย่างเงี้ย
อยู่แล้วรวยครับโฟมครับ ก็ใส่โฟมแล้วก็ต้องไดด้วยครับ
ให้มัน ให้มันแข็งขึ้นใช่ไหมเพราะว่าผมเรามันจะแบน
ให้มันอยู่ทรง ก็ดัดถ้างั้นก็ดัดยกโคนก็ได้ครับ
อืม ดัดยกโคน
ใช่ครับดัดยกโคน
มันเป็นยังไงดัดยกโคน
ก็ดัดให้มันตกยกโคนขึ้นมาไงโคนผมที่มันล้มๆฉีดน้ำ ข้อมูลลงครับนิดนึง ไดยกโคน ผมลูกค้าเขาเส้นเล็กแต่ว่าเขามีความหยักโศกนะ
ค่ะ
ข้อดีก็คือไดยกโคนได้ง่าย
ค่ะ
นะครับ ได้อยู่มุมเดียวได้อยู่หลายๆมุมหน่อย ไปยืนขาตายอ่ะเดี๋ยวคืนนี้นะ ไอ้ เส้นเลือดขอดนะขยับเยอะๆ สไลด์ ตัดให้มันหวานเบ๋วอ่ะ กรอบทรงมันอยู่กลางใบหูเนี่ย นะ ค่อยๆ พอยพอยพอย พอยพอย บังคับทรงให้มันได้นะ สั่งให้มันหยิกก็หยิกสั่งให้งอก็งอ เราเป็นช่างมืออาชีพเราต้องสั่งได้ สั่งไปซื้อกาแฟได้เลย ลูกค้าหิวกาแฟไหม
ไม่อยู่อะค่ะ
ไม่หิวแล้ว
<chuckles>
สไลด์ สไลด์สไลด์ตรงไหนหนาก็สไลด์ สไลด์มันเล่ารูปเข้าทรง สไลด์ออกมันหนานิดนึง มันหนาในสายตาช่างใหญ่ ก็ตัดออกซะให้สวยๆ สโตรกคัทเบาๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอย่าดูเฉยๆ แชร์ เอาไป ให้รุ่นน้องได้ดู ข้างบนก็ไม่ต้องไปสไลด์เพราะข้างบนก็บางอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรเลยปล่อย ใส่แว็กใส่สเปรย์นิดนึง ร้านตั้งอยู่ปากซอยนะครับพหลโยธิน52นะ ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม หาไม่ยากนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ดูเอา เต็มที่เลยอยากจะตัดผมก็ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรง ช่างอู800ช่างใหญ่1,100นะไม่ได้ตัดฟรีนะ ที่เห็นอยู่นี่คือลูกค้า ช่างใหญ่นะไม่ใช่น้าม้านะบอกเขาดีว่าน้าม้าหรือช่างใหญ่
โอ้ไม่ใช่เลยเห็นใน YouTube ก็มาเลยเห็นในอะไร Facebook
ครับก็มาเลยใช่ไหม
มาเลย
มาตัดมาเสียตังค์ใช่ไหม
มา รีบมาเผื่อเขาจะลดให้
ครับ
<laughs> เขาบอกจะลดให้ช่างไม่พูดเลย
<laughs> ก็ดู ในความทุยตัดให้มันขึ้นทุยให้ชัดๆนะ จอนเนี่ย นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ
รู้สึกเป็นไงมั่งตัดแล้ว
รู้สึกถูกใจค่ะสวยค่ะ
เห็นข้างหลังยัง
เห็นแล้วค่ะทุยๆสวยชอบ
มาเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
สวยค่ะ
โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะค่ะ เที่ยวหน้าต้องให้ยาวกว่านี้อีกหน่อยนึงปิดหูปิดหู
จ้า
ใช่